มีเรื่องเล่า เรื่องหนึ่งค่ะ ฟังแล้วก็ขนลุกนิดๆนะคะ เกี่ยวกับสะพานหินเก่าแก่แห่งหนึ่งในสกอตแลนด์ค่ะ
ครับ
เป็นสะพานที่ทอดข้ามหุบเหว ลึกมากนะคะ ประมาณ 50 ฟุต ข้างล่างก็เป็นพวกโขดหิน
อืม ครับ
แต่ชื่อที่คนแถวนั้นเรียกนี่สิคะ ฟังแล้วแบบสะดุ้งนิดหนึ่ง สะพานสุนัขฆ่าตัวตาย
ชื่อค่อนข้างแรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันอยู่ใกล้ๆกับคฤหาสน์โบราณที่ชื่อโอเวอร์ทูน แล้วก็ว่ากันว่านะคะ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย มีสุนัขเป็นร้อยร้อยตัวเลย
เป็นร้อยตัว
ค่ะ พุ่งตัวจากราวสะพาน ดิ่งลงไปข้างล่าง
โอ้โห
แล้วที่แปลกคือเหมือนจะกระโดดจากจุดเดิมๆด้วยค่ะ ตรงราวสะพานฝั่งขวา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะทำไมต้องเป็นที่นี่
ครับ เรื่องนี้ก็เป็นปริศนาที่คนสนใจกันเยอะนะ
ตัวเลขที่เขาพูดถึงกันนี้มันไม่น่าเชื่อเลยนะคะ บางข้อมูลบอกว่าเกือบ 600 ตัวที่กระโดดลงไป
600 ตัว
ค่ะ แล้วก็มีกว่า 50 ตัวที่ไม่รอด แต่ที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ มีเรื่องเล่าว่าสุนัขบางตัวที่รอดชีวิตนะคะ มันพยายามจะกลับไปกระโดดซ้ำอีกครั้ง
กระโดดซ้ำ โอ้โห อันนี้น่าขนลุกนะ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ แบบ Golden Retriever เดินอยู่ดีๆ กับเจ้าของแล้วก็พุ่งไปที่ขอบสะพานเลย หรืออย่างหมาพันธุ์คอลลี่ที่กระโจนลงไปต่อหน้าต่อตาเจ้าของ มันผิดปกติมากๆเลยนะคะสำหรับพฤติกรรมสุนัข
ครับครับ เข้าใจเลย คือเรื่องนี้มันก็มีทฤษฎีที่พยายามอธิบายอยู่นะครับ แบ่งเป็นสองสายใหญ่ ๆ เลย
ค่ะ ยังไงบ้างคะ
สายแรกก็จะเป็นแนวเหนือธรรมชาติหน่อยครับ อันนี้จะอิงกับความเชื่อท้องถิ่น ตำนานอะไรพวกนี้ อย่างเช่นตำนาน White Lady of Overtoun
ผู้หญิงชุดขาว
ประมาณนั้นครับ ว่ากันว่าเป็นวิญญาณของภรรยาม่ายเจ้าของคฤหาสน์ที่เสียใจเรื่องสามีแล้วก็ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น
อืม
หรือบางคนก็เชื่อว่าสะพานเนี้ยเป็นเหมือน Thin Place
Tin Place คืออะไรคะ
ตามความเชื่อผืนบ้านเขานะครับ คือจุดที่ม่านกั้นระหว่างโลกเรากับอีกมิติหนึ่งมันบางเป็นพิเศษ
โห ฟังดูแฟนตาซีเหมือนกันนะคะ
ครับ หรืออาจจะเป็นพลังงานตกค้างจากโศกนาฏกรรมที่เคยเกิดขึ้นจริง ๆ บนสะพานเมื่อปี 1994 นะครับ
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นด้วยเหรอคะ
ครับ มีเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกิดขึ้น คนท้องถิ่นบางส่วนเขาก็เลยเชื่อว่า สุนัขซึ่งมีสัญชาตญาณพิเศษเนี่ยอาจจะสัมผัสอะไรบางอย่างได้
อืม เรื่องเล่าพวกนี้ยิ่งทำให้บรรยากาศมันดูลึกลับเข้าไปใหญ่นะคะ แล้วในมุมวิทยาศาสตร์ล่ะคะ พอจะมีคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลบ้างไหม
มีครับ ในทางวิทยาศาสตร์ก็มีแนวคิดที่น่าสนใจเหมือนกัน ที่พูดกันเยอะๆก็คือเรื่องกลิ่น
กลิ่น
ครับ มีการศึกษาพบว่าใต้สะพานน่ะเป็นที่อยู่ของตัวมิง
ตัวมิง
ใช่ครับ แล้วปัสสาวะของมิงเนี่ยกลิ่นมันแรงมาก ฉุนมาก อาจจะดึงดูดสุนัขได้ โดยเฉพาะพวกพันธุ์ที่จมูกไวๆ จมูกยาวๆ อย่างลาบราดอร์หรือคอลลี่ที่เราพูดถึงไปตอนต้น
อ๋อ
เขามีการทดลองเบื้องต้นด้วยนะครับ พบว่าสุนัขส่วนใหญ่เนี่ยสนใจกลิ่นมิงเป็นพิเศษจริง ๆ มากกว่ากลิ่นอื่น ๆ แล้วที่น่าสังเกตคือช่วงเวลาที่เริ่มพบดวงมิงในแถบนั้น ก็ใกล้เคียงกับช่วงที่เริ่มมีรายงานเรื่องสุนัขกระโดดสะพานพอดี
อ๋อ ก็ดูมีเหตุผลเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ
ครับ แล้วก็มีอีกทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องโครงสร้างของสะพานเอง
โครงสร้างสะพานมันเป็นยังไงคะ
คือตัวสะพานนะครับกำแพงหินมันค่อนข้างสูงแล้วก็ทึบ มันอาจจะบดบังวิว บดบังความสูงชันจริง ๆ ที่อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
สุนัขมองจากมุมของมันอาจจะเกิดภาพลวงตาคิดว่าอีกฝั่งเป็นพื้นระดับเดียวกัน หรือแค่กระโดดข้ามรั้วเตี้ยๆใช่ครับ
เหมือนพื้นมันเท่ากันหมด
พอคิดแบบนั้นก็เลยพุ่งตัวกระโดดข้ามไป แต่จริง ๆ มันคือเหว
โห ก็น่าสงสารเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้น
ครับ ก็นับว่าเป็นคำอธิบายที่เป็นไปได้ทั้งสองทฤษฎีนะครับ
ค่ะ ฟังดูก็มีเหตุผลทั้งเรื่องกลิ่น ทั้งเรื่องโครงสร้างนะคะ แต่มันก็ยังอดสงสัยไม่ได้อยู่ดีค่ะว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ที่สะพานโอเวอร์ทูน
ครับ นั่นสิ
ทำไมไม่ใช่สะพานอื่นที่อาจจะมีมิ้งเหมือนกัน หรือมีกำแพงคล้ายๆกัน แล้วทำไมต้องเป็นจุดเดิมๆซ้ำๆตรงฝั่งขวาด้วย
อืม คำถามนี้น่าคิดมาก
แล้วคำถามสำคัญเลยค่ะ คือเรื่องตัวเลขสุนัขไอ้ที่ว่าหลายร้อยตัว 500 600 แล้วก็ที่ตายไปกว่า 50 ตัว ตัวเลขนี่มันเชื่อถือได้แค่ไหนคะ
ครับ
เพราะว่ามันมีข้อมูลจากสัตวแพทย์ท้องถิ่นนะคะ ที่คลินิกอยู่ไม่ไกลจากสะพานเลย เปิดมาเป็น 10 ปีแล้ว
ครับ แล้วเขาว่าไงครับ
เขาบอกว่าเคยเจอเคสสุนัขบาดเจ็บจากสะพานเนี้ยแค่ไม่กี่ครั้งเองนะคะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา
อ้าว ไม่กี่ครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลจากองค์กรพิทักษ์สัตว์หลักของสกอตแลนด์ อย่าง SSPCA เขาก็ยืนยันว่าไม่มีบันทึกทางการเลย เกี่ยวกับเหตุการณ์สุนัขกระโดดสะพานโอเวอร์ทูนแบบเป็นเรื่องเป็นราว
โห ข้อมูลขัดกันชัดเจนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ คือเรื่องเล่ามันน่ากลัวมาก แต่ข้อมูลทางการเหมือนจะน้อยกว่าเยอะเลย
นี่แหละครับ คือความซับซ้อนของเรื่องนี้เลย ความขัดแย้งตรงนี้แหละ มันเป็นไปได้สูงครับว่า ปรากฏการณ์นี้อาจจะไม่ได้มีคำอธิบายเดียวหรือทฤษฎีเดียวที่ถูกต้อง อาจจะเป็นการผสมผสานกันของหลาย ๆ อย่าง อย่างที่ว่ากลิ่นมิ้งที่มันยั่วยวน บวกกับโครงสร้างสะพานที่อาจจะหลอกตา
อืม ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่มีทฤษฎีไหนเลยที่ตอบได้ทุกคำถามจริง ๆ อธิบายได้ครบถ้วนสมบูรณ์ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องจำนวนสุนัขที่มันขัดแย้งกันมากขนาดนี้
ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ดีนะคะ
ใช่ครับ ปริศนามันยิ่งลึกเข้าไปอีก สิ่งที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในเสี้ยววินาทีนั้นนะครับ บนสะพานโอเวอร์ทูนสุนัขมันรับรู้อะไรกันแน่
นั่นสิคะ
เป็นอะไรที่ประสาทสัมผัสของมันจับได้ แต่ประสาทสัมผัสแบบมนุษย์เราเข้าไม่ถึงหรือเปล่า
หรือว่า
หรือว่าจริง ๆ แล้ว พลังของเรื่องเล่า ตำนานความเชื่อต่างๆ ที่คนเล่าต่อๆกันมา มันแข็งแกร่งมากพอที่จะสร้าง แล้วก็หล่อเลี้ยงตำนานอันน่าสะพรึงกลัวนี้ให้มันคงอยู่ต่อไปได้เอง
อืม
ไม่ว่าความจริง เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นอะไรกันแน่ก็ตาม มันก็ยังเป็นเรื่องที่ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อได้เยอะเลยครับ